บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางสาว Moo Wannipa บุตรมาศ ขอถวายเสียงสวดสาธยายบทพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamādāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุนทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุนทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุนทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมพุทรัตตภูตสะรีระจิตังธัมมังนะเมรัตตภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูตสุสีลทิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหังสัมมาสัมโม สาริตะวัตตุสิวิเศษภูตังอัญโยยา ยุตะยุตตะคุณโยคะวะสัปปวันตังอสุมิอตายัมปิหิ ตะเถวะยะถาทิทันเถเอกังวินาตาทิตาระทิตาเรสมาสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะ กิเลนจะปุปาตุภูตังคัมภีรยาวิชวิจยังอติทุทัสสะสัทถังวินยูหิปันติตา ตะชานีนะหิวิชันหิยะรูปังโร โลกัมหิ เกหิจิตถาจุปลพัทพัทนียัง เกสันจิสุทธุวิธิตังคุณากายาตายะนาเมนิหิ เยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปสตัง นะมะนะไสมนะสีสุทธปสาทาฐานังปัญปุญญติกานะมาสมุตตมะปุญญาภูนปังทุกทุกขาปมุจามนามุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุ ปารมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุตปานิส สัสยยัตถังสัมมากิเลส มะ ลาโสทานะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวานิยังปาเนหิจาปิจรนังคะขมานิยาเมวะตัสมาหิตังติระตานัง สารนังคตัมหะ ระทินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสัสสตังสุปสันนะจิตตาทัฏฐานุปาริจาริยาสัทธารตาจะปุเยปุญเยนะตัทธสุกเตถะนะสุขีภาเวมุเตชะเตเชนะตัสสะจัตสัทธาปิสุวัติโหตุเย โยเจทะธัมมวินะนายัมหิปมานะภูโตโลกุตตราภิสมุยมะโยนิยาโตนิยโตสุโพชังตัสโสปานิสยะจายายะอายัมปิหิอายัมปิโหตุวัตตุตเยปริจิตโต สุปาสุปสาทการโร บทที่แปด นมการ นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะ มะลาปะกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสาสาปสาวิวินิโมจายันโตปาเปสีเขมังชนะตัง วินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาถาจาวินายะ กันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยะตัสสะสันตุ ทัสเสสิทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิจยานิโกธัมมทรัสสะทารีสาระสาตาวะโหสันติกโร สุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปทาลัง อุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมมะ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโยนุโคโย โลกัสสะปาปุเนปาปุ ปาปุปะกิเลสาชาเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสสมาสมาสีลทิฏฐิ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัตตคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิธมะนะโมมหาสังสสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมาโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตายาสาปิสปินะโมการปะภาเวนะวิคฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการทการสะเตเชนะวิติมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายันนุนามายัมปิเยนะภควาเตนุปสังขมายามะอุปสังขมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามพลวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัทังสุ เอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทัชิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวาเนตานิคาเหตวาอินทริยารักขันติบันทิตาติอติโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิงปหายมานุสังเทหหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงเสย อเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปีมยหังเอตาราหิอากิชิ เอตเยปิเตภิกขเวอภิวิสันติอนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภเวสันติเสยถาปีมยหังเอตาราหิอากิชิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนากสิโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ โลสิโล สิโลกมนุกัสสามิ